คุณศรีสุเทพนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับศรีสุเทพครับจากบริษัทดีแคทลอนประเทศไทยครับ
ดีคารอนนะฮะวันนี้ตำแหน่งงานที่นำมา search กันในรายการของเราเป็นตำแหน่งอะไรครับ
ทางดีแคทลอนนะครับจะเปิดตำแหน่งที่เป็นธุรกิจทางด้าน retail นะครับจะเป็น sport leader ครับ
ครับ Sport Leader ถูกไหมฮะหน้าที่งานของตำแหน่งนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ หน้าที่ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นการขายส่วนหนึ่งนะครับลักษณะงานจะคล้ายๆกับ Department Manager คือจะมีพื้นที่ที่ให้เราดูแลในการขายครับแล้วก็ดูทุกอย่างตั้งแต่ A ถึง Z เลยตั้งแต่สินค้าเข้ามายัน P&L ครับ Profit and Loss
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวลองมาที่ดู
งั้น background เขาอาจจะเป็น sales manager มาอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะดูในอุปกรณ์ด้านการกีฬาอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
อย่างแรกเลยเป็น priority แรกเขาต้องมี sport passion ก่อนถึงเขาจะเป็นเซลล์อะไรมาแต่ไม่มี
ครับผม
sport passion เราก็ไม่เอาครับ
ครับ ครับผมเรียกว่าเป็น
ครับ
skill ลึกๆเลยเป็น passion ลึกๆในตัวเขา
ใช่ครับต้องมีทักษะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจทางด้านอุปกรณ์กีฬาด้วย
เรื่องกีฬา ใช่ครับ
บางทีบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราเรื่องของ passion มันจะหายังไงในใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยตัวกรองหนึ่งนะครับที่ไม่เคย
วิธี ครับ
search ในสัปดาห์ก่อนๆเดี๋ยวนี้จะได้แนะนำกันด้วยงั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ชื่อตำแหน่งกันก่อนนะครับ
ลองใช้ได้ ครับผม
step เดิมนะครับเราอยากได้คนที่ชื่อตำแหน่งอะไรมาลองใส่ไปก่อนได้นะครับก็คือ Sport Leader ใส่ตรงๆไปก่อน
Sport Leader ครับผมใส่ตรงๆไปก่อนแล้วดูว่ามีตรงไหมตำแหน่งตรงในระบบมีประมาณ50เรซูเม่ชื่อตรงเลยนะฮะ
ลอง ชื่อนี้จะ มี นี้ครับเราใส่เพิ่มไปหน่อยนะครับ
ครับ
ครับเพื่อให้เจอเยอะขึ้น
ชื่ออื่นๆอาจจะมาจากตำแหน่งเซลล์ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
เราใส่เซลล์ตรงๆได้เลยนะครับทีมงานโอเคใส่ปุ๊บ
ครับซึ่งเซลล์ก็จะมี Sales Executive อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
เป็น Business Development ก็ได้นะครับ
Business Develop ได้
BD ได้ครับตำแหน่งนี้หาเกียรติตรานะครับ
หาเรื่อยๆเลยครับตำแหน่งนี้เพราะว่าตอนนี้กำลังเปิดสาขาเยอะ
จากชื่อตำแหน่งที่เราคีย์เพิ่มเข้าไปฮะ Sales Executive กับ Business Development ก็จะมีชื่อตำแหน่งใกล้เคียงหรือว่าอยู่ในขอบข่ายหน้าที่ใกล้เคียงกันให้สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะจากด้านล่างมีตำแหน่งไหนที่น่าจะเพิ่มเติมได้ไหมครับ
Retail Sales Person ก็ได้ครับ
Retail Salesperson นะครับ
เซลล์
Senior Sales Executive อย่างนี้ได้ไหมครับหรือว่า Level อาจจะยังไม่ได้
อืม อันนั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ตรงนะฮะ
งั้นอาจจะประมาณนี้ดูนะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวเรามาดู keyword กันนะครับเราอาจจะลองใส่สปอร์ตไหมครับอยากได้คนที่แบบมีเรื่องของกีฬาสปอร์ต
คำว่ากีฬาก็ใช้ได้นะครับภาษาไทยนะครับฟิตเนสอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ครับ ได้หมดครับ
ได้หมดเลยที่เป็นเกี่ยวข้องนะฮะ
สปอร์ตกีฬาฟิตเนสแล้วก็ระบบมีแนะนำคำมาให้ข้างล่างด้วยพวกแบบวิทยาศาสตร์การกีฬาพละเทรนเนอร์
Physical Education อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จริงๆอยู่ในขอบข่ายนี้ได้เกือบหมดเลยนะแต่เดี๋ยวเราค่อยมากรองตัวอื่นเพิ่มเติมก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีกำหนดทางด้านวุฒิการศึกษาไหมครับว่าเขาจะต้องจบทางด้านที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพการกีฬาอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
นะ สปอร์ตไซอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ครับดิแคทลอนไม่จำกัดวุฒิการศึกษา
อ๋อแต่ถ้ามี passion ทางด้านกีฬาก็โอเค
ท่าน ล้วนๆโอเคได้ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวลองดู
ครับ
keyword กันก่อนนะครับอันนี้เป็น search แบบที่1นะครับแบบแรกคือลองใส่
ครับ
keyword ดูก่อนว่าคนที่มีแบบเป็นเซลล์แล้วก็มี keyword ที่อยู่ในเรซูเม่มีคำว่าสปอร์ต
เจอเบื้องต้นประมาณ 19,000 ก่อนด้วยคุณสมบัติที่เรากรอกเมื่อสักครู่นะครับชื่อตำแหน่ง Business Development นะครับ
นี่ครับระบบก็จะจับมาให้ว่าคำว่ากีฬาของเขาเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของเรซูเม่เขานะครับ
แต่นี้อาจจะเป็นในเชิงของเกียรติบัตรที่มีคำว่ากีฬาแต่อาจจะมีรายละเอียดย่อยๆอยู่เดี๋ยวดูสักท่านหนึ่งด้านล่างครับ Sales Executive นะครับ Traditional Trade มีผลงานเป็นผลงานทางด้านกีฬาแล้วก็อยู่ในสายเซลล์ด้วยนะครับ Senior Business Development Executive นะครับเป็น Certificate in Sport Recreation Business Development นะครับตาม keyword ที่เราใส่เมื่อสักครู่ก็อาจจะเจาะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้มีคุณสมบัติด้านอื่นที่เราต้องกรองเพิ่มไหมฮะเช่นช่วงอายุหรืออะไรที่เราอยากเพิ่มเติมเพื่อให้ชัดขึ้นไหมครับ
เอาเป็นทักษะภาษาแล้วกันครับ
เป็นภาษาด้านภาษาอังกฤษไหมฮะ
ครับ
ต้องมีคะแนนสอบไหมครับ
ไม่ต้องมีครับแต่ขอระดับความชำนาญดีขึ้นไปครับ
ภาษาอังกฤษดีขึ้นไปเป็นวิธีการหนึ่งจริงๆในหนึ่งตำแหน่งงานอาจจะมีหลากหลายวิธีนะครับกรณีนี้เราระบุชื่อตำแหน่งนะครับแล้วเราก็
ได้ครับ
search ไว้ด้วยคุณสมบัติตาม keyword ที่เรากำหนดนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดปลีกย่อยว่ามีท่านไหนที่ตรงกับที่เราต้องการบ้างนะฮะจากหมื่นกว่าเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ 6,400 ก็ท่านเดิมยังอยู่นะครับเมื่อสักครู่ที่เรา keyword ไว้นะฮะอยู่ในสายเซลล์สาย BD นะฮะ Business Development แล้วก็ได้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษมาด้วยนะฮะตามที่เรากำหนดเมื่อสักครู่
ครับ
อันนี้คือวิธีที่1
ในวิธีที่1ครับวิธีที่2ก็คือเราสามารถกรองเข้าไปให้แคบขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยใส่ประเภทธุรกิจเพิ่มได้เช่นอาจจะเคยนอกจากเป็นเซลล์แล้วนะครับก็คืออยู่ในธุรกิจด้านการกีฬามานะครับ
ครับ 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 ใช่ครับเพิ่มเติมเข้าไป
อันนี้ก็อาจจะในเรื่องของ Product Knowledge เขาอาจจะมีความคุ้นเคยมากขึ้นนะครับแล้วก็ลองใส่เข้าไปอันนี้จะเป็นแบบที่2นะครับก็แคบลงมาอีกหน่อย
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มประเภทธุรกิจนะ377 เรซูเม่ครับ VP of Business Development นะครับงาน
ถ้าเกิดครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในด้านกีฬาก็จะถูกดึงขึ้นมาให้
การ ความสามารถด้านภาษานะครับได้หมดเลย
แต่อันนี้เรายังไม่ได้กรองประสบการณ์เงินเดือนนะครับเลยอาจจะเจอทุกกลุ่ม
อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ตัวกรองเพื่อให้เจอเยอะขึ้นหรืออีกบางวิธีนะครับบางทีถ้าโฟกัสชัดเจนขนาดนี้เช่นมี keyword ที่ชัดเจนเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้เจอคนที่ใช่มากขึ้นถ้าเบื้องต้นเดี๋ยวดูคุณสมบัติคร่าวๆก่อนนะครับอาจจะยังไม่ได้เจาะลงไปในตัวเรซูเม่ทั้งหมดอย่างเช่นท่านนี้เราได้เห็นข้อมูล
ครับ ครับ
keyword ที่เราเจอเป็นเรื่องของกีฬาสันทนาการสปอร์ตแล้วก็เป็นสายทางด้านเซลล์มาด้วยแล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในธุรกิจประเภทของธุรกิจด้านกีฬามาด้วยนะครับแบบนี้ถือว่าเริ่มเห็นว่ามีทักษะที่อยู่ในข่ายไหมครับ
อันนี้ยังครับคนนี้ยัง
อันนี้จะยังไม่ตรงเป๊ะนะแต่เดี๋ยวเราเจาะลึกลงไปได้นะฮะ Regional Sales Executive นะครับอยู่ในธุรกิจทางด้านกีฬาตามที่ระบุไว้ใน keyword เมื่อสักครู่ด้านล่างด้วยนะ Play Sport แล้วก็มีชื่อองค์กรด้วยแต่ว่าเดี๋ยวตัวทักษะย่อยๆครับอาจจะเจาะลึกลงไปในเรซูเม่ที่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้คือครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในธุรกิจกีฬานะครับถึงแม้ว่าโอเคล่าสุดอาจจะย้ายธุรกิจไปแล้วนะครับก็ถูกดึงขึ้นมานะฮะจะมีอีกแบบหนึ่งครับคือเราสามารถ
ครับ ครับ ใช่
search เป็นงานอดิเรกความเชี่ยวชาญของเขาได้นะครับมี hobby อะไร passion
ครับเป็น passion เมื่อสักครู่นี้ที่แจ้งไว้นะฮะเราสามารถเลือกได้หลากหลายกีฬาเลยครับเพราะว่า passion ในกีฬาแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันก็สามารถเปิดกว้างได้
แล้วก็เลือกหมวดกีฬาได้เลยครับ
ใช่ครับกีฬามีอะไรบ้างที่
อยากได้กีฬาด้านไหนเป็นพิเศษนะครับสควอชปีนเขาฟุตบอลมีหมดนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งครับที่คุณศรีสุเทพอาจจะพอกรองคนได้
ครับ
step หนึ่งเพราะว่าในเรซูเม่ของ
ใช่ครับ
JOBTOPGUN เป็นที่เดียวที่มีเรื่องของ hobby บอกว่าเขามีอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้ไปเนี่ยคนที่ไม่มีอดิเรกเหล่านี้หรือมีแต่ว่าในระดับเริ่มต้นอะไรเงี้ยครับจะถูกตัดทิ้งไปหมดแปลว่าเขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญมาในระดับหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เราก็จะเห็น passion แล้วก็ความเชี่ยวชาญของกีฬาแต่ละประเภทของเขาด้วยอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ไปในเชิง passion ได้อาจจะลองเลือกเพิ่มเติมสัก 2-3 อันแล้วก็ลองดูผลลัพธ์เบื้องต้นนิดนึงก็ได้ครับเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างวิธีการนะครับจริงๆอาจจะเลือกได้หลายอย่างเลยนะครับเพราะว่าจริงๆธุรกิจบริษัทเกี่ยวกับกีฬาทุกประเภทอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเลือกได้หลายข้อลองดูผลลัพธ์คร่าวๆสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้แหละคือจริงๆไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะฮะแต่ว่ามีอยู่ในระบบให้สามารถเลือกใช้ได้1ใน17ตัวกรองนะครับ
ประเภทอยู่แล้ว จริงๆ ถ้าเกิดเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใบเต็มนะครับ มันก็จะมีหมวดของ competency หรือ hobby เมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะดูที่เขากรอกมานะครับ
ครับ
ก็จะมี hobby
ใช่แต่ตัวทักษะอาจจะไปดูเจาะลึกในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง นะครับ
อันนี้อย่างคนนี้เนี่ยเคยอยู่ในธุรกิจกีฬามาแล้วนะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษตัว
ครับผม ครับ
hobby นะครับตะกี้เหมือนเราเลือกดำน้ำไปด้วย <laughs> snorkel
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าในรายละเอียดทักษะเดี๋ยวอาจจะเจาะลงไปในเรซูเม่ของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งก็ช่วยได้นะครับครับผมอันนี้ให้เป็นแนวทางเป็นกรอบในวิธีการ search ไว้ให้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผม
คุณศรีสุเทพนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้ใช้ตัวกรองอีกหนึ่งตัวที่ปกติเราเองสองคนก็ไม่ค่อยได้ใช้ในรายการนะครับแต่ว่าก็มีให้ใช้และต้องบอกว่าเฉพาะของ
เป็นเทคนิคหนึ่ง ครับ
JobTopGun ด้วยนะฮะ